สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็พูดถึงขั้นตอนการทอเสื่อกกนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ก็คือ การที่เรานำเสื่อกกมาทอนะคะ ได้พอขนาดจะต้องเก็บม้วนผืนเสื่อนะคะ โดยยกไม้ขื่อลงแล้วม้วนเสื่อนะคะ จากนั้นเมื่อทอเสร็จนะคะ ก็ตัดเสื่อออกจากโฮงนะคะ แล้วมัดปลายเชือกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วใช้กรรไกรตัดตกแต่งปลายยกพิมพ์นะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาสรุปการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นนะคะ เรื่องการทอเสื่อกกนะคะทำให้ได้ทราบว่านะคะ การทอเสื่อกกนะคะ จะมีการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ปู่ย่าตายาย โดยเริ่มแรกมีการใช้กกเหลี่ยมนะคะ หรือที่เรียกว่าผือนานะคะ ยังไม่มีการย้อมสีผลิตภัณฑ์นะคะ หรือทำลวดลาย ส่วนใหญ่นำมาใช้ในครัวเรือนนะคะ ส่วนในปัจจุบันจะนิยมใช้กกกลมนะคะ มาใช้แทนกกเหลี่ยมนะคะ เนื่องจากมีคุณสมบัติที่หาง่ายในแหล่งธรรมชาตินะคะ และเมื่อนำมาทอเสื่อแล้ว จะมีคุณสมบัติเหนียวและเป็นมันวาวนะคะ ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะในการจัดทำหลักสูตรในครั้งนี้นะคะ ก็คือได้เรียนรู้จากการทำงานจากประสบการณ์จริงนะคะ และ2นะคะได้เรียนรู้จากการทำงานเป็นทีมนะคะ และ3นะคะได้ความรู้เรื่องการทอเสื่อกกจากผู้เชี่ยวชาญและปราชญ์ชาวบ้านนะคะ4นะคะได้รับความสนุกสนานและเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีค่ะ5นะคะรู้จักการแก้ปัญหาในการทำงาน6นะคะมีความตระหนักและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ส่วนข้อเสนอแนะนะคะ ควรให้นักเรียนนะคะ หรือผู้ที่สนใจนะคะ ได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากท้องถิ่นอื่นๆนะคะ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างของผลิตภัณฑ์นะคะ จากต้นกก และควรมีการพัฒนาและออกแบบลวดลายให้สวยงามนะคะ หลากหลายและสร้างสรรค์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะข้าพเจ้าก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปการนำเสนอหลักสูตรของข้าพเจ้านะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ